นิทานเรื่อง ฮิปโปปังกับสะพานหายไป เช้าวันหนึ่งฮิปโปน้อย ฮิปโปปัง อยากไปเยี่ยมเพื่อนอีกฝั่งลำธาร แต่พอเดินไปถึงเขาพบว่าสะพานไม้เก่าหายไปแล้ว โอ๊ยแล้วจะข้ามไปยังไงดีล่ะ ฮิปโปปังเกาหัว เขามองซ้ายมองขวาแต่น้ำไหลเชี่ยวไม่มีทางข้าม กระต่ายกระรอกและเต่าใจเย็นมองดูอย่างกังวล เราต้องหาวิธีข้ามไปให้ได้ ฮิปโปปังประกาศอย่างมุ่งมั่น เขาคิดจะกระโดดข้ามแต่ลำธารกว้างเกินไป จะว่ายน้ำข้ามแต่กระแสน้ำแรงเกินไปอีก ถ้าใช้แค่แรงไม่ได้ต้องใช้หัวคิดแล้วละ ฮิปโปปังพูด เพื่อนๆพยักหน้าพร้อมลุยภารกิจแก้ปัญหาด้วยกัน ฮิปโปปังและเพื่อนนั่งล้อมวงวางแผนอย่างจริงจัง กระต่ายเสนอ เราต่อเรือไม้ดีไหม แต่ไม้ในป่าไม่พอ กระรอกเสนอ เราผูกเชือกทำสะพานลอยได้ไหม เต่าเสนอ ทำสะพานหินข้ามทีละก้อน ฮิปโปปังฟังทุกไอเดียอย่างตั้งใจแล้วเขียนลงบนใบไม้แผ่นใหญ่ เราลองวิธีง่ายก่อนถ้าไม่ได้ค่อยเปลี่ยน ฮิปโปปังสรุปแผน พวกเขาตัดสินใจเริ่มจากเก็บหินเรียงข้ามลำธาร เพื่อนๆช่วยกันค้นหาก้อนหินแข็งแรงที่สุด แม้จะเหนื่อยและเลอะโคลนแต่ไม่มีใครบ่น ทุกตัวมีภารกิจพยายามทำให้สำเร็จทีละขั้น เมื่อเรียงหินได้ครึ่งทางน้ำเชี่ยวซัดหินหลายก้อนปลิวไป แย่แล้ว หินไม่แข็งแรงพอ กระรอกร้อง ฮิปโปปังหายใจลึกๆไม่ตื่นตระหนก ไม่เป็นไรนี่แค่ขั้นแรกเราคิดวิธีใหม่ได้ ฮิปโปปังยิ้ม เขาเสนอเอาเชือกมาผูกหินให้แน่นขึ้นและหาก้อนใหญ่กว่าเดิม เพื่อนๆวิ่งไปหาวัสดุเพิ่มอย่างกระตือรือร้น เต่านำท่อนไม้ลอยน้ำมาเสริม กระต่ายหาต้นหวายมาผูกให้แน่น ฮิปโปปังดูแลการผูกอย่างละเอียดค่อยๆตรวจทีละจุด โลกจริงอาจไม่ง่ายแต่หัวใจที่ไม่ยอมแพ้ทำให้ปัญหาเล็กลง เช้าวันใหม่สะพานหินกับไม้เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง ฮิปโปปังทดสอบการเดินข้ามอย่างช้าๆพร้อมจับมือเพื่อนๆ บางก้อนหินยังโยกเยกพวกเขาเติมหินและปรับแก้ด้วยกัน ดีขึ้นเรื่อยๆแล้ว นกโน้ตร้องอย่างดีใจ ทุกตัวเริ่มมองเห็นความหวังในสายตาของกันและกัน ไม่ใช่แค่ไอเดียที่สำคัญแต่การลงมือทำทีละนิดก็สำคัญเช่นกัน เต่าช่วยตรึงท่อนไม้กระรอกคอยเช็คแรงลม กระต่ายคอยดูระดับน้ำ ส่วนฮิปโปปังคอยให้กำลังใจทุกตัว ในที่สุดสะพานก็แข็งแรงพอข้ามได้จริงๆ เสียงเฮดังลั่นป่าความสำเร็จครั้งนี้ไม่มีใครคนเดียวทำได้ ฮิปโปปังก้าวข้ามสะพานอย่างภาคภูมิใจ เพื่อนๆเดินตามด้วยรอยยิ้มกว้าง เราทำสำเร็จเพราะเราคิดเป็นขั้นตอนและช่วยกัน ฮิปโปปังพูด เขาเรียนรู้ว่าปัญหาซับซ้อนไม่ได้แก้ได้ในทีเดียว บางครั้งต้องลองผิดลองใหม่แก้ไขและปรับเปลี่ยน ต้องฟังไอเดียของคนอื่นและรวมพลังความคิด เพราะไม่มีสะพานไหนสร้างได้ด้วยแค่แรงเดียว และไม่มีปัญหาไหนใหญ่เกินกว่าหัวใจที่อดทน ฮิปโปปังมองลำธารที่เคยดูน่ากลัวด้วยแววตาที่เปลี่ยนไป ถ้าเราคิดได้ใจสู้ได้เราก็ข้ามได้ทุกลำธารในชีวิต